สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เด้อ พะโล้ตีนไก่กับข้อไก่เพื่อน ตุ๋นแบบละลายในปากเพื่อนจ๋ามาจาก FC มา FC กลับมากินด้วยกันนะคะเพื่อนจ๋า โอเคมาเลยน้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มหวานเพื่อนจ๋าเนื่องจากว่า <coughs> เมื่อวันก่อนเราเป็น กระเพาะท้องเสียเพื่อนจ๋าท้องเสียอย่างขั้นรุนแรงเลยเพื่อนอุ้ย เพิ่งจะค่อยยังชั่ววันนี้นะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้ก็ขอเป็นน้ำจิ้มหวานเด้อเพื่อนน้ำจิ้มหวานจ้าตอนแรกว่าจะกินน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วกลัวแบบ กลัวท้องมันรับไม่ได้เด้อเดี๋ยวมันจะแบบ อาการกำเริบเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ กินเยอะ อยากให้กินเยอะกินหมดจานเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ FC ที่น่ารักทั้งหลาย FC จ๋าเป็นไง บอกว่าให้กินหมด ช่องนี้กินอาหารให้หมด กินหมดกินเยอะทีนี้ท้องมันขึ้นท้องกระเพาะไม่ดีเพื่อนจ๋าท้องเสียโอ้ยอาการหนักเด้ออะไรก็ได้เพื่อนจ๋า อย่าให้เป็นอะไรเกี่ยวกับข้างในในร่างกายของเราเพื่อน เป็นแย่เลยเพราะว่าข้างในเรามองไม่เห็นเด้อเพื่อน อ้อยส่งท้ายปี66เด้อเพื่อน ส่งท้ายปี66จ้ามาอย่าพูดเยอะกินกันเลยจ้า เนี่ยละลายในปากขออนุญาตใช้มือนะฮะ มือตลอด ปกติ ตีนไก่ไม่ต้องใช้มือนะ จะเมาส์มอยให้ฟังเพื่อนท้องเสียโอ้โหแบบนึกว่าจะไม่รอดแล้ว อยู่บ้านคนเดียวเด้อเพื่อน อยู่บ้านคนเดียว กับหมา4ตัว ครับ นึกว่างานนี้ตายแน่ ท้องขึ้นท้องเสียทั้งคืนเลย ถ้าคลิปนี้ กินได้นิดหน่อยต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเมื่อวันก่อนไม่ได้ลงคลิปเพราะว่า <coughs> ท้องเสีย ค่อนข้างรุนแรง รอดไม่ได้ก็บุญแล้วเพื่อน จิ้มหวาน ยังหน่วงหน่วงท้องอยู่เพื่อน หน่วงหน่วงท้อง พะโล้อะ จริงๆพะโล้นี่เตรียมไว้จะ ทำคลิปเมื่อวานนี้ เมื่อก่อนกินหมูกระทะ เสร็จแล้วว่าจะเอาคลิปหมูกระทะลงไม่ทันเพื่อนจ๋าไม่สบายซะก่อนท้องเสีย เสร็จแล้วก็ตุ๋นพะโล้นี้ว่าจะลงเมื่อวานนี้ ก็ลงไม่ทันก็เลยเอาคลิป หมูกระทะมาลงเมื่อคืนนี้เพื่อนๆจ๋าตอนทุ่มหนึ่งเด้ออย่างง <laughs> ไม่งง นั่นแหละ ละลายในปาก ข้างบ้านทะเลาะกันเหรอ ช่วงนี้จะปีใหม่แล้วเพื่อน ข้อไก่ ข้อไก่ตีนไก่ ข้างบ้าน เพื่อนจ๋า <coughs> เจ็บท้องอยู่แล้ว อุ้ยไม่สบายส่งท้ายปีเก่าจริงเพื่อนตายละ แต่ก็อยากกินเด้อเพื่อน แต่ก็อยากกินนะทุกคน ท้องเราไม่อำนวยแล้วอ่ะ ลีโอ ขออีกคำหนึ่ง โอเคค่ะเพื่อนจ๋าไม่ไหวเจ็บท้อง พอก่อนเดิมเพื่อนจ๋าเดี๋ยวจะอาการหนักกว่าเดิม โอเค จะเหลืออีกประมาณกี่วันเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่28 29 31อีก2 วันก็จะปีใหม่แล้วเพื่อนจ๋าปีใหม่นี้ก็ช่องนางฟ้าพาแซ่บขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็ทุกท่านทุกบ้านนะคะ ปีใหม่ปี67นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ปังๆเฮงๆรวยๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย